สวัสดีครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับกับช่วงพูดคุยแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมก็คิดว่าอยากจะทำมานานแล้วนะฮะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะ on คลิปนี้ให้ทันภายในเดือนมกรานะฮะ จริงๆ คือตั้งใจว่าจะ on เป็นคลิปแรกของปีใหม่ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่าไม่ทันนะฮะ เอาเป็นว่าจะพยายามให้ทันก่อนสิ้นเดือนมกรานะฮะ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับนั่นก็คือ top สิบ สิบ อันดับของเล่นที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะ list ทั้งหมดนี้นะฮะจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะฮะ แล้วก็ผมคัดมาแค่เฉพาะของที่ผมได้เอามาทำรีวิวในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกตัวที่ติดอันดับนี่ก็สามารถตามไปดูคลิปที่ผมเคยรีวิวแล้วได้หมดเลยนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ สิบ Super Mini Pla Power Dark One สำหรับอันดับที่ สิบ นี้นะครับ ก็เป็น Super Mini Pla อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเลยนะฮะ ทั้งจุดขยับแล้วก็กิมมิคในการแปลงร่างจาก Fire Showbell เป็น Power Dark One อีกนะฮะ แล้วแต่จะเอาไปรวมร่างกับ Fire Dark One เป็น Super Fire Dark One ได้อีกนะฮะ ซึ่งตัวงานเนี่ยทำออกมาค่อนข้างสวยเลยนะฮะ แล้วก็ยังสามารถทำกิมมิคพวกนี้ได้ครบอีก ถือว่าลูกเล่นนี่ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ เอาจริงๆแล้วส่วนตัวผมนะฮะ Super Mini Pla ในซีรีส์ Dark One เนี่ยผมชอบ Power Dark One เนี่ยมากกว่า Fire Dark One อีกนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าเล่นได้สนุกกว่านะฮะ อันดับที่ เก้า Figure-rise Standard Mask Rider Ryuki ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย Figure-rise Standard ก็ออกมาเรื่อยๆนะฮะ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็ออกมาค่อนข้างจะหลายตัวนะฮะ แต่ผมเนี่ยยกให้ Ryuki นะครับติดอยู่ใน top สิบ เลยนะฮะ เพราะว่าเป็น Figure-rise Standard ที่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ สีเงินที่เขาทำให้เนี่ยก็สวยนะครับ แล้วก็พวก detail ต่างๆ ที่อยู่ตามตัวเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะฮะ ไหนจะการ์ดอีกนะครับ ใครจะไปคิดครับว่าตอนนี้ตัวพลาโมก็แถมการ์ดใบเล็กมาให้ถือเหมือนกับ Figuarts แล้วนะฮะ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่ทำให้ริวคิตัวนี้ติดนะฮะ นั่นก็คือ Dark Raider นะฮะ หรือก็คือมังกรประจำตัวของริวคินั่นเองนะครับ ตอนแรกที่เห็นภาพโปรโมตตัวต้นแบบมาทีแรกเนี่ยผมก็คิดแล้วนะฮะว่าเอ้ย Dark Raider เนี่ยมันจะต้องขายแยกแน่เลยตามสไตล์บันไดอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ปรากฏว่าให้มาในกล่องเดียวกันนะครับ แล้วราคาเนี่ยก็ไม่แรงด้วยนะฮะ คุ้มค่าขนาดนี้นะครับ แถมงานที่ออกมาก็ดีขนาดนี้นะฮะ ก็เลยอยู่ในอันดับที่ เก้า ไปเลยนะฮะ อันดับที่ แปด Moderoid Fafner Mark Sai อันนี้สาเหตุที่ให้ติดนะครับ เพราะว่าส่วนตัวล้วนๆเลยนะฮะ ผมคาดหวังที่จะได้เล่นโมเดลจาก Fafner มานานมากๆแล้วนะฮะ นอกจาก line Robot Tamashii ที่ออกมาเมื่อนานแล้ว แล้วก็ราคาก็ไปถึงดาวอังคารแล้วเนี่ย Moderoid Mark Sai ตัวนี้ก็ออกมาตอบโจทย์ผมมากๆเลยนะครับ เรื่องของความสวยงามนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะฮะ ก็คือสามารถต่อดิบเสร็จแล้วจบเลยไม่ต้องทำสีเพิ่ม แล้วก็ไม่มีจุดที่เป็นสติกเกอร์เลยด้วยนะฮะ บวกกับ option ที่ให้มานี่ก็ค่อนข้างจะครบนะฮะ ทั้ง Effect Part ดูดกลืนแล้วก็ลูก้าลานซ์ทั้งสองเล่มนะฮะ ผมเชื่อว่าถ้าใครเป็นแฟนๆ Fafner เนี่ย Moderoid ตัวนี้ก็น่าจะติดอยู่ในอันดับของใครหลายๆคนเหมือนกันนะครับ อันดับที่ เจ็ด Super Mini Pla Bio Robo อันนี้ก็เป็น Super Mini Pla อีกตัวหนึ่งที่ติดอยู่ใน สิบ อันดับของผมนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นหุ่นเซนไตในยุคเก่านะครับ ที่ไม่ได้ออกของเล่นดีๆมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วในที่สุด Super Mini Pla เขาก็ทำออกมานะฮะ แล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะครับ ออกมาค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ ทั้งกิมมิคในการแยกร่างรวมร่างนะฮะทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะฮะ แล้วก็พวก option เสริมที่ให้มาด้วยนะครับ ใครจะไปคิดนะครับว่าเขาจะให้ตัวถังใส่ผงละลายแก๊สพิษมานะฮะ อันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ผมค่อนข้างจะชอบตัวนี้นะครับ เพราะว่า option นี่เขาค่อนข้างจะให้มาเยอะนะฮะ อันดับที่ หก เอส เอ็ม พี เกาคิงและเกามัสเซิลอันนี้ผมก็เชื่อว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะติดอันดับของใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่าเป็น เอส เอ็ม พี ที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะทั้งสีที่เขาลงมาให้แล้วก็กิมมิคในการรวมร่าง รวมทั้งจุดขยับพอรวมร่างแล้วเนี่ยทั้ง สองตัวนี้คือไม่แพ้กันเลยนะฮะทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ไหนๆว่าเป็น เอส เอ็ม พี ที่อยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับผมก็เลยขอจัดมาอยู่ในอันดับที่ หก เหมือนกันนะฮะเพราะว่าทั้งสองเซตนี้มันเล่นด้วยกันได้ด้วยนะฮะบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนๆเกาเรนเจอร์นะครับไม่ควรพลาดซีรีส์นี้มากๆเลยนะครับทำออกมาได้ตอบสนองแฟนคลับได้ดีมากๆ อันดับที่ ห้า โรบอททามาชิไซอามานเคนบุก อันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะแปลกใจนะครับที่ว่ามีตัวนี้ติดเข้ามาด้วยนะฮะไม่ใช่แค่ทุกคนแปลกใจนะครับแม้กระทั่งผมก็แปลกใจนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์กับตัวนี้มากเลยนะครับผมไม่คิดเลยว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้นะครับเป็นตัวที่ผมกะแค่ซื้อมาเล่นขำๆเฉยๆนะครับแต่ว่ามันทำออกมาได้ดีมากดีมากจริงๆ ทั้งจุดขยับทั้งกิมมิคทั้งการลงสีมันดีไปหมดเลยนะครับผมก็เลยชอบตัวนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องให้เขาติดใน top five ปีนี้จริงๆนะฮะใครที่ยังไม่ได้ซื้อมาเล่นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้แรงด้วยนะฮะเป็นของคุณภาพดีที่ราคาก็จับต้องได้นะฮะอันดับที่ สี่ Super Mini Pla Trider จี เซเว่น ก็เป็น Super Mini Pla อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ติดอยู่ใน top สิบ นี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าปีนี้ค่อนข้างจะเสียเงินให้กับ line Super Mini Pla ไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ Trider จี เซเว่น นี่นะฮะที่ติดเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่เป็นแฟนๆ Super Robot ซีรีส์เก่าๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีของอะไรออกมาเยอะอยู่แล้วนะฮะ ถ้าอยากจะเล่นเนี่ยก็ต้องไปลงทุนซื้อพวก เอส โอ ซี นะครับ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะสำหรับคนงบน้อยลงมาหน่อยนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับว่า Super Mini Pla ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเพราะทำออกมาได้ดีมาก ทั้งเรื่องของสีที่ลงมาแล้วก็จุดขยับแล้วก็ลูกเล่นนะฮะสามารถแปลงร่างรวมร่างได้ครบทุกแบบเลยนะฮะไม่แพ้โชโกคินเลยนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องกิมมิคที่ครบขนาดนี้แล้วนะฮะเรื่องที่ผมประทับใจมากๆอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือจุดขยับนะครับทั้งๆที่แปลงร่างรวมร่างได้ครบทุกแบบแบบนี้นะครับแต่ว่าจุดขยับเนี่ยก็ยังทำออกมาได้ perfect มากๆอีกนะฮะสามารถเอามา action เล่นได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับใครที่เป็นแฟนๆ Super Robot เป็นแฟนๆ Trider จี เซเว่น นะครับตัวนี้เป็นอีกตัวที่ไม่ควรพลาดเลยนะฮะอันดับที่ สาม แล้วก็เดินทางมาจนถึง top สาม แล้วนะครับที่ผ่านมาอาจจะงงนะครับว่าไม่มีของอีวาติดเลยเหรออะไรแบบนี้นะฮะก็นี่นะฮะอันดับที่ สาม ทรี ซีโร่ Robodo Evangelion หมายเลข ศูนย์ หนึ่ง ก็เป็นของ อี วา นะครับที่ติดใน top สิบ นี่เหมือนกันนะฮะจำเป็นจะต้องให้ติดจริงๆนะครับนั่นก็เพราะว่ารายละเอียดที่สวยงามมากๆเลยนะครับเท่าที่ผมเช็คดูของผมเนี่ยลงสีมาไม่เลอะเลยนะฮะ detail ที่เขาทำมาเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยนะครับบวกกับว่ามันเป็นเหล็กด้วยนะฮะเป็น die-cast ค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะตัวเนี่ยหนักมากเล่นไปเราปวดแขนไปนะครับจุดขยับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยแบบว่าถ้าเกิดว่าทำหลุดมือแล้วตกลงไปเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะฮะเพราะว่าเหล็กเนี่ยเยอะจริงๆสำหรับใครที่เป็นแฟน อี วา นะครับลาย ทรีซีโร่เนี่ยก็เป็นอีกลายหนึ่งที่ไม่ควรจะพลาดเลยนะฮะอันดับที่สอง ดี เอ็กซ์ กัตไตริวจินไดนาเซนอนและ ดี เอ็กซ์ Grid ไนน์ และ Gold Burn อันดับที่สองนี่ก็จะเป็นของที่ถ้าเกิดว่าใครได้ดูรีวิวทั้งสองคลิปเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่าผมค่อนข้างจะกรี๊ดซีรีส์นี้มากๆเลยนะฮะนั่นก็คือซีรีส์ Dyna Xenon นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เขาก็ออกมาสองชุดนะฮะก็เลยต้องให้สองชุดนี้ติดอยู่ในอันดับเดียวกันนะครับเป็นของที่ลูกเล่นจัดเต็มทำสีมาดีแล้วก็ค่อนข้างจะแข็งแรงด้วยนะฮะเล่นค่อนข้างจะสนุกเลยนะครับสามารถทำกิมมิครวมร่างได้ครบทั้งรวมเป็น Dyna Xenon Dyna Rex แล้วก็ Kaiser Grid Knight นะครับสามารถทำได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะสวยด้วยนะฮะก็เลยเป็นตัวที่ผมคิดว่ามันเหมาะสมแล้วนะครับที่จะได้อันดับที่สองของปีนี้ไปนะฮะใครที่เป็นแฟนๆ Dyna Xenon เนี่ยผมก็แนะนำลายนี้เลยนะครับว่ามันควรค่ากับการมีเก็บไว้นะครับอันดับที่หนึ่งแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือ ซี ซี เอส Toys Mazinger Zero ถ้าเกิดว่าใครได้ตามดูรีวิวของผมนะฮะก็จะรู้นะครับว่า ซี ซี เอส Mazinger Zero ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวเดียวเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผมให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ นะฮะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะติมันตรงไหนดีนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยมัน perfect มากๆเลยนะฮะทั้งเรื่องวัสดุนี่ก็เหล็กเยอะมากตัวนี่อย่างหนักเลยนะฮะแล้วก็ไหนจะกิมมิคการเปิดไฟนะครับแล้วก็จุดขยับที่ค่อนข้างจะดีอีกนะฮะทั้งๆที่มันตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ว่าทำจุดขยับออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะแล้วยิ่งพอทำให้เปิดไฟได้แบบนี้นะครับมันยิ่งทำให้มันดูทรงพลังขึ้นมาอีกนะครับสมกับเป็นสุดยอด super robot ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับมากับราคาที่จับต้องได้นะฮะคือถ้าเกิดว่าเป็นงาน Bandai เนี่ยให้มาขนาดนี้ผมคิดว่าคงจะเป็นหมื่นไปแล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้มันไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นของที่ควรค่าที่จะได้อันดับหนึ่งของปีนี้ไปมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆมาชินก้านะฮะตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะฮะก็ครบกันไปแล้วนะครับกับสิบอันดับของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะใช้เวลาในการพิจารณาค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะฮะว่าจะเอาตัวไหนมาบ้างแล้วติดอันดับไหนดีนะฮะสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะฮะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าสิบอันดับของทุกคนเนี่ยคืออะไรบ้างนะฮะหรือว่าใครอาจจะคิดว่า list ของผมเนี่ยมันน่าจะมีตัวนี้ติดแต่ว่ามันไม่ติดเพราะอะไรอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะฮะสำหรับคลิปจัดอันดับแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะยังมีการจัดอันดับอีกหลาย topic ที่ผมอยากจะทำเลยนะครับอย่างเช่นจัดอันดับของห่วยประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ผมก็คิดว่าจะทำเหมือนกันนะฮะแต่เดี๋ยวขอดู feedback คลิปนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะฮะแล้วสำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังครับสวัสดีครับ